นะครับอ่ะคุณผู้ชมครับแต่ว่าก็ต้องเตือนกันนะครับเพราะว่าแน่นอนว่าบางทีเนี่ยการสาดน้ำโดยเฉพาะถ้ารถวิ่งมาบนถนน
ค่ะ อืม
ถ้าเป็นรถมอเตอร์ไซค์อันตราย
อืม
แต่มีประเด็นที่เป็นรถยนต์เนี่ยนะฮะเขาบอกว่าเขาโดนสาดน้ำใส่จากริมถนนนะฮะผู้ใช้
ค่ะ
เฟซบุ๊ก ชื่อว่าบอสนุหมอลำเสียงวิหคโพสต์คลิปเขาบอกว่าถึงขั้นว่ากระจกหน้ารถแตกนะฮะ
อืม เมื่อวานนี้เป็น drama นะพี่ปึกหลายคนถามว่าผสมน้ำแข็งหรือเปล่าหรือกระจกเนี่ยแตกมาก่อนหรือเปล่า
อืม เออมันมีอะไรมาหรือเปล่า
เพราะว่าจู่ๆแค่สาดน้ำกระจกแตก ห้าสิบ เซน
แค่น้ำเนี่ยกระจกแตกได้ยังไงหรือมีอย่างอื่นหรือเป็นเพราะอะไรลองดูคลิปนี้ฮะ
เออ ค่ะ
เสียหายได้แบบนี้
ถึกมอไซค์บ่คันมอไซค์ล้ม
ฮะ
บ่คันสาดถึกมอไซค์ล้ม
ขันถือมอไซค์มอไซค์คือล่มไปเลยนี่สาดน้ำไปนี่
เนี่ยดูน้ำ ก็ให้ลงมาดูเนี่ยน้ำไม่มีน้ำแข็งเลย แล้วก็จุกจะแตกได้ไหน
กระจกแตกได้ในนี่นี่มันแตกอยู่นี่เฮ็ดจังไดนี่เลี้ยนไกลไปว่านี่จะได้ถอยขึ้นมานี่
ไม่มีน้ำแข็งเลยเนี่ยเนี่ย
นั่นแหละเจ้ากระคู่ใหญ่ๆแต่ตักน้ำมันเป็นก้อนใหญ่ๆน่ะ ว้าจอกระจกแตกไหม
นี่ฮะคลิปที่คนขับเขาตั้งคำถาม
ค่ะ
ก็สงสัยว่าเอ๊ะลุง ลุงสาดยังไงผสมน้ำแข็งมาหรือเปล่า
อืม
หรือว่ามีอะไรอยู่ในน้ำนะครับคนขับรถก็ตั้งข้อสังเกตว่ามันจะมีลักษณะของการผสมอะไรมาหรือไม่
อืม คุณลุงเนี่ยเหมือนจะเมาอยู่ ส่างเมาเลยนะคะ
คุณลุงงงเลยตอนแรกอะไรอ่ะบอกไม่มีนะน้ำคงน้ำแข็งอะไรไม่มีแต่ขณะเดียวกันนะฮะคือคนขับเขาก็ตั้งข้อสังเกตว่าหรือถ้าสมมติไม่มีจริงๆ
งงเลย อืม
ถ้าสมมติมันไม่มีอะไรผสมจริงๆเนี่ยเป็นไปได้ไหมว่าการสาดน้ำมาใส่กระจกที่มีความร้อนสะสมอยู่มากๆแล้วน้ำที่สาดมาเป็นน้ำผสมน้ำแข็ง
อืม
นะฮะถึงแม้จะไม่มีน้ำแข็งแต่น้ำเย็นจัด
ค่ะ
น้ำเย็นจัดมาเจอกับกระจกหน้ารถที่ร้อนจัดๆมันทำให้เกิดกระบวนการทางวิทยาศาสตร์กระจกแตกได้ไหมกระจกร้าวได้ไหม
ค่ะ คือมันมีประเด็นพี่ปึกก่อนหน้านี้เขาบอกว่าเขาไปจอดอยู่ที่ร้านอาหารแวะกินข้าว
อ่า ครับอ่า
แล้วรถตู้เนี่ยจอดอยู่ตากแดดนานมาก
ร้อนจัด
จากนั้น อืม จากนั้นก็ขับรถออกมา มาผ่านหมู่บ้าน แล้วมาเจอคุณลุงเนี่ยสาดน้ำใส่ถังสี
เออ
แล้วก็ตู้มเลย ก็เลยตั้งข้อสังเกตเป็นไปได้ไหม
เออเพราะอันนี้ให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายนะเพราะว่าเขาก็ยังไม่รู้ว่าเขาอาจจะไม่ได้มีการผสมอะไรมาใส่น้ำจริงๆเราก็เลยสงสัยไปถามอาจารย์ออสอาจารย์วีรชัยพุทธวงศ์จากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ให้อาจารย์อธิบายเลยบอกว่ามันเป็นไป
ค่ะ
เคลื่อนที่ของกระจก
ได้ไหม ที่
ที่มันขยายตัวเมื่อเจอความเย็นทันที
ถ้าเกิดว่ากระจกร้อนจัดเจอน้ำเย็นจัดแล้วทำให้กระจกแตกร้าวปรากฏว่าอาจารย์อธิบายว่าเป็นไปได้ฮะ
นะครับก็ จะเกิดการ เปลี่ยนแปลง ลักษณะการเคลื่อนที่ที่สวนทางกัน
อาจารย์บอกเป็นไปได้นะครับเมื่อกระจกโดนความร้อน
ก็จะทำให้เกิดการเบียดเสียด นะฮะ แล้วก็เกิดการแตกร้าวได้นะครับอย่างไรก็ตาม
สูงๆแล้วอยู่ดีๆโดนความเย็นจัดทันที
อืม
กระจกรถยนต์มันจะมี
นะฮะแต่มันก็มีเงื่อนไขนะคือกระจกมันไม่ได้แตกง่ายขนาดนั้นอาจารย์บอกคือมันอาจจะมีรอยร้าวอยู่แล้วหรือเปล่า
ระบบ
ค่ะ
ถ้ามีรอยร้าวอยู่อันนี้เป็นไปได้
จากเคสที่เกิดขึ้นนะฮะก็เป็นไปได้นะครับที่กระจกเมื่อโดนความร้อนสูงๆนะครับแล้วก็โดนความเย็นทันทีเนี่ยนะฮะก็เกิดกระจกแตกได้นะครับแต่ว่าโดยปกติแล้วกระจกรถยนต์นี้จะมี ความทนทานต่อสัมประสิทธิ์การขยายตัวของความร้อนที่ค่อนข้างสูงนะครับแต่เราคาดว่ากระจกน่าจะมีรอยร้าวอยู่แล้วนะครับเช่น มีสะเก็ด ก้อนหินนะฮะกระทบแล้วก็เกิดรอยร้าวเมื่อเจอความร้อนสูงๆเนี่ยนะสัมประสิทธิ์การขยายตัวของกระจกปกติก็จะสูงอยู่แล้วมันจะเกิดการขยายตัวทั่วแผ่น นะฮะโดยจุดรอยร้าวเนี่ยจะเกิดการเบียดเสียดนะของการเคลื่อนที่ของกระจกที่มันขยายตัวเมื่อเจอความเย็นทันทีนะครับก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลง ลักษณะการเคลื่อนที่ที่สวนทางกันก็จะทำให้เกิดการเบียดเสียด นะฮะ แล้วก็เกิดการแตกร้าวได้นะครับ
โอ้เป็นไปได้นะ อันนี้ในทางวิทยาศาสตร์อาจารย์ก็อธิบายนะครับว่ามันเป็นไปได้นะครับ
ค่ะ
แต่ไม่ได้ถึงขั้นว่าต้องกังวลนะหลายคนบอกคุยอย่างนี้ต้องระวังแล้วนะ อย่าให้รถโดนน้ำสาดอาจารย์บอกก็ไม่ถึงขนาดนั้น
ค่ะ อืม
นะครับ ไม่ต้องกังวลถึงขนาดนั้น เพราะว่าปกติแล้วกระจกรถเนี่ยมันจะมีความทนทานอยู่แล้วเขาออกแบบมานะฮะมันไม่ได้แตกง่ายๆนะครับ ยกเว้นแต่ว่าจะมีรอยร้าวอยู่นะฮะแล้วก็เนี่ยมันมันพอดีกันพอดีความร้อนกับความเย็นนะฮะ
ค่ะ ทีนี้งานหนักเหมือนจะไปตกอยู่ที่ประกันนะคะ เพราะฝั่งของคุณลุงเนี่ยบอกว่าไม่มีเงิน
อืม
แล้วก็ตัวเองก็เมาด้วย
เออ
ส่วนทางฝั่งของเจ้าของคลิปบอสนุเนี่ยเป็นนักร้องหมอลำกำลังเดินสายที่สุรินทร์ก็บอกว่าเดี๋ยวให้ประกันทำให้ได้ไหมเพราะว่าสงสารลุงเหมือนกัน
ครับ อืม
ทีนี้ประกันจะว่ายังไง
ใช่เพราะจริงๆมันก็ยังไม่ได้ข้อสรุปไงว่ามันเกิดจากอะไรด้วยนะสำหรับเคสนี้นะฮะอืม
ค่ะ อืม